สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cryptowolves วันนี้ก็จะมา Quick Update เกี่ยวกับแพลตฟอร์ม Thoreum นะครับ ซึ่งผ่านการ audit ถึง สาม บริษัทแล้วตอนนี้รวมถึง CertiK ด้วย ซึ่งกำลังทยอยเปิด pool ใหม่ๆนะครับ สร้างผลตอบแทนให้กับผู้ที่ถือเหรียญ Thoreum นะครับ แล้วก็เหรียญอื่นๆเนี่ยสามารถนำมาฝากสร้างผลตอบแทนได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้ครับไม่ได้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำการลงทุนหรือว่าเชิญชวนซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลแต่อย่างใด เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์เพื่อนๆนะครับ ยังไงทำ ดี วาย โอ อาร์ ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจและตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ Thoreum คืออะไรนะครับ Thoreum เนี่ยเป็นเหรียญ Liquidity Mining นะครับที่ให้ผลตอบแทนแบบคงที่เหรียญแรกของโลก ก็มีการนำหลักการการหักค่า transaction นะครับหรือค่าธรรมเนียมแบบ SafeMoon เนี่ยมาพัฒนาต่อยอดนะครับ เพิ่มฟีเจอร์ต่างๆให้กับโปรเจกต์มีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ผลตอบแทนมากขึ้น โดยวันนี้เนี่ยผมจะไม่พูดถึงรายละเอียดของเหรียญซ้ำนะครับ ยังไงเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยอย่างที่กล่าวไปนะครับทาง Thoreum เนี่ยก็ได้เปิด pool สำหรับ stake นะครับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เท่าที่ผมอ่านดูเนี่ยก็จะแบ่ง pool ออกเป็น ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนนโยบายนิดหน่อยนะครับ โดยปกติเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยจะหักค่าธรรมเนียม สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับผู้ที่ขายเหรียญออกไปนะครับ ตอนนี้เพิ่มเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ที่เพิ่มมาเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะแจกจ่ายให้กับผู้ที่ถือเหรียญ Thoreum นะครับ ใครถือเหรียญไว้เนี่ยก็จะได้รับผลตอบแทนเพิ่มนะครับ ส่วนอีก แปดเปอร์เซ็นต์ก็คงเดิมนะครับนำมาใส่ใน Thor Thunder นะครับ ก็จะมีการ burn burn back อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย มีเหรียญอยู่ในระบบเพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็ burn ไปแล้วทั้งสิ้น สามพัน ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็ล็อกอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญ ซึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญเนี่ยก็จะทำการขุดทยอยขุดออกมานะครับ เข้ามาในระบบนะครับ และเมื่อไหร่ที่มีการขายเหรียญเนี่ยเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์อย่างต่อเนื่องนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดู เป็น Thunder Boost นะครับ ซึ่งเขาเคลมว่าเป็นฟาร์มระยะสั้นนะครับ โดย Thunder Boost เนี่ยข้อดีก็คือเราสามารถฝากเหรียญ Thoreum ไว้นะครับ แล้วเราก็ยังได้รับ ผลตอบแทนแบบคงที่นะครับ จากการหักค่าธรรมเนียมที่กล่าวไปนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็ยังได้รับอยู่นะครับ แล้วก็นำมาฝากในนี้เนี่ยเราก็จะได้ เอ พี อาร์ นะครับ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ โดยผลตอบแทนเนี่ยจะเป็น บี ยู เอส ดี นะครับ ซึ่งทำให้เราได้ Double Reward จาก Thunder Boost นี้นะครับ ก็น่าสนใจเดี๋ยวผมจะลองฟาร์มดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ผมจะใส่ประมาณสัก สามหมื่น แล้วกันนะครับ กด Confirm นะครับ โดยข้อดีก็คือไม่มี ค่าธรรมเนียมนะครับ เราสามารถฝากได้เลยนะครับ ไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็สามารถนำผลตอบแทนนะครับ หรือว่า harvest ออกมาได้ตลอดเวลานะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นฟาร์มระยะกลางนะครับ เป็น Dynamic Pool ก็คือตัวนี้นะครับ เราสามารถนำ Thoreum ไปฝากนะครับ โดยผลตอบแทนเนี่ยเฉลี่ยประมาณวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ หรือ เอ พี อาร์ เอ พี อาร์ เนี่ยประมาณ สามร้อยแปดสิบ ซึ่งค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ แต่ว่าต้องล็อกล็อกผลตอบแทนไว้ สิบสาม วันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็ลองฝากที่เหลือไว้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ ก็กด stake นะครับ ผมก็จะฝากที่เหลือไปนะครับ ก็ใครที่มี Thoreum อยู่ในกระเป๋านะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ผมว่าที่สำหรับส่วนตัวเนี่ยผมสนใจก็คือเป็น Thunder Boost ครับ เพราะเราได้ทั้งทั้ง reward ทั้งสองทางนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นฟาร์มระยะยาวนะครับ โดยสามารถนำเหรียญนะครับ ทั้ง Stablecoin และเหรียญอื่นๆมาฝากได้นะครับใน Vanaheim นะครับ ก็มีทั้งเหรียญ Thoreum นะครับ อันนี้ผมฝากไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีเหรียญ DAI เหรียญ ยู เอส ที ซึ่งเป็น Stablecoin นะครับ โดยผลตอบแทนเนี่ยค่อนข้างสูงครับ เอ พี อาร์ ประมาณพันกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเหรียญ Bunny มีเหรียญ Bake ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองมาพิจารณาดูนะครับว่า เราจะนำเหรียญอะไรมาฝากนะครับ แต่ว่าจะมีการหักค่าธรรมเนียมนะครับที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะแจกจ่ายกลับให้กับ Thunder Boost คือฟาร์มก่อนหน้านี้นะครับ ก็ใครถือ stable coin ไว้นะครับ แล้วก็ อยากได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงเนี่ยก็ลองมาพิจารณา Vanaheim นะครับ เป็นการลงทุนแบบ long term นะครับ อันนี้เขาเขียนเอาไว้ใน doc นะครับ แล้วเพื่อนๆคนไหนที่อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดในช่อง doc ตรงนี้นะครับของ Thoreum นะครับสำหรับคลิปวิดีโอผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงรบกวนเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปของผมนะครับ ทั้งทาง Facebook Blockdit YouTube นะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกันในกลุ่ม Line Open Chat แล้วก็ Telegram นะครับหมาป่าและคริปโตเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง แล้วเพื่อนๆที่ยังไม่มี Account ของ Binance นะครับ สามารถกดสมัครผ่านลิงก์ด้านล่างนะครับ รับส่วนลดค่าธรรมเนียมรวมกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ